เรื่องหึงหวง คนที่มันมาขวางฉัน มันต้องตาย เช้าวันใหม่ ณ โรงเรียนแห่งหนึ่ง ฮะ เอ๊ะ ฮะ ว้าว รุ่นพี่ รุ่นพี่คะ ฮะ ส สวัสดีค่ะ เอ่อ เอิม เอ้ย ทำไมต้องมา ยุ่งกับฉันด้วย อะไรอะ มาเจอกับฉันที่ด่านฟ้าตอนเย็น จากจุดจุดจุด อ่า ม มิสกิ อ้าว มาแล้วเหรอฮารุ จะจ้า อืม ว่าแต่ เธอชอบรุ่นพี่เหรอ เอออืม ก็นะ ว่าแต่เธอดีตรงไหน เออเออ ส่วนไหนของเธอที่มันดี อยากได้สักชิ้นจัง นะ เอาเป็นว่าอย่าขวางฉันละกันล่ะ โอเคไหม ฮะ ไม่เหรอ งั้นก็ตายซะเถอะ ฮะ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  บอกแล้วว่าอย่าขวาง รุ่นพี่คะ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป จบแล้วค่ะ